อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้ Kru~noo มาเข้าสวนเก็บผักกูดนะคะ คุณลุงได้ปลามาหนึ่งตัวเป็นปลาไข่ Kru~noo เลยมาเก็บผักกูด เพื่อจะเอาไปแกงส้มเนาะ ก็เช้านี้อากาศดีมาก ฝนตกอากาศเย็นสบาย หมอกลงใกล้หน้าหนาวแล้วนะคะ Kru~noo ก็มาที่แปลงมะพร้าวที่มีการปลูกผักกูดไว้นะคะ ผักกูดของ Kru~noo ก็เริ่มออกยอดออก ต้นที่สามารถที่จะทำแกงส้มได้แล้วนะคะ ก็มาดูแปลงนี้แล้วก็ดูว่า มันพร้อมที่จะแกงหรือยัง ก็ผักกูด Kru~noo ปลูกจำหน่ายด้วยนะคะ คุณลุงจะรดน้ำให้ทุกๆวัน ถ้ากรณีฝนไม่ตกเนาะ แล้วก็ใส่ปุ๋ย ไม่กลับกองนะคะ ปุ๋ยหมักของแม่โจ้ ซึ่งเป็นสูตรของวัชพืช3ส่วน แล้วก็มูลสัตว์1ส่วน นี่ก็ได้ยอดมาแล้ว1ยอดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกแปลงนึงเนาะ ฝั่งนู้นจะยอดเล็ก ฝั่งนี้ยอดใหญ่มากค่ะทุกคน คุณลุงก็จะใส่ปุ๋ยให้เดือนละ1ครั้งนะคะ แล้วก็รดน้ำเห็นต้นไหมคะ ผักกูดของ Kru~noo สูงมาก สูงเกือบท่วมหัว เวลาให้ FC ดูตอนที่ Kru~noo ทำคลิปแล้วก็ลงไลฟ์สดนะคะ ก็ผักกูดจะ งามแล้วก็ยอดใหญ่ โดยเฉพาะทานสดได้ แล้วก็ แกงส้มได้ ผัดผักบุ้งไฟแดง เมนูนะคะที่ฮิต นี่เห็นไหมคะ ยอดใหญ่มาก <laughs> เราก็สามารถทำ ยำผักกูดอร่อยนะคะ ก็เล่นว่าต้องดึงออกแรงกันเลยทีเดียว อันนี้ก็เอาไปด้วยนะ จริงๆมันก็แก่ไปนิดนึง แต่ว่ามันก็ยังมียอดอ่อนนะคะ ซึ่งผักกูดเนี่ยมันจะมีหลายสายพันธุ์เนาะ บางสายพันธุ์ก็จะเป็นที่แบบเป็นยางๆ แต่ของ Kru~noo เนี่ยทานสดได้เลยอะ ทานแบบเป็นสลัดได้เลย แล้วก็ดงนี้ Kru~noo จะเป็นดงแม่พันธุ์ ดงนี้จะได้ไม่ได้เก็บยอดจำหน่ายนะคะ ตรงนี้จะเอาไว้ทานเองนะคะ ก็จะได้ยอดใหญ่มากๆ ดูสิคะ อวบเลยเพราะฝนตกนะคะ ก็ผักกูดนะคะ วิธีการที่จะทำให้เขา งามก็คือใส่ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำสม่ำเสมอทุกวันนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือว่า นี่เต็มตะกร้าแล้วเห็นไหม เริ่มได้เยอะแล้ว พร้อมที่จะแกงส้ม แล้วที่สำคัญก็คือว่ามันต้อง ดึงหญ้าออกค่ะ ที่โคนเขาอาจจะมีหญ้าขึ้นรกก็ต้องเคลียร์หญ้า นี่ Kru~noo ก็ จะไปหาส้มค่ะ เพราะได้ผักกูดเต็มตะกร้าแล้วก็ไปหาส้ม เพื่อจะเอามาแกง คุณลุงบอกว่ามีมะเฟือง เดี๋ยวเราจะเก็บผักกูดเสร็จแล้วก็จะไปเก็บมะเฟืองกันนะคะ ไปตาม Kru~noo มานะคะ ก็แปลงนี้ Kru~noo ก็ปลูกผสมผสานนะคะ ปลูก มะพร้าวไว้แค่ไม่กี่ต้นค่ะ แล้วก็จะมีอะโวคาโด นี่เราก็ได้มีมะเฟืองคุณลุงห่อไว้นะคะ ก็วันนั้น Kru~noo ก็ได้ไลฟ์สดแล้วก็ห่อมะเฟืองกัน มะเฟืองจะมีทั้งหมดต้นเดียวค่ะ แต่ว่ามีลูกรอบนี้ 35 ต้นนะคะ นี่เก็บทุกอย่างได้แล้ว เราก็จะขึ้นบ้านไปทำแกงส้มกัน เด็กๆ เขาจะตาม Kru~noo มาลงในสวนทุกครั้งนะคะ ถ้าได้ลงสวนก็แกงส้ม แล้วก็เราใช้เตาถ่านนะคะ ก่อไฟเตาถ่าน แล้วก็คุณลุงก็ทำปลาไว้ให้แล้วนะคะ Kru~noo ก็เอาผักกูดมาล้างน้ำ แล้วก็เตรียมที่จะแกง Kru~noo ก็ใช้รอบนี้ใช้น้ำพริกแกงของน้องทิวนะคะ ซึ่งที่ตลาดอะเขาเอาน้ำพริกแกงมาให้ มะขามเปียก Kru~noo ก็มีเก็บไว้นะคะ นี่มะเฟืองก็จะทำเป็นส้มสำหรับที่จะใช้แกงนะคะ ล้างผักกูดให้เรียบร้อย แล้วก็มาหั่นผักกูดเวลาเราเก็บนะคะ เวลาเขาขายเนี่ย เขาจะเก็บยอดที่ค่อนข้างมีก้านแข็งเนาะ แต่ถ้าเวลาเราเก็บทานเอง เราก็เก็บยอดอ่อนๆ มาได้เลยค่ะ อันนี้ก็เหมาะกับทำไฟแดงมากผักกูดนี้นะคะ แต่วันนี้ Kru~noo จะเอามาแกงส้ม ซึ่งวิธีแกงส้มก็คือปรุงน้ำแกงให้เรียบร้อยหมดเลยก่อน แล้วเวลาเราจะทาน เราค่อยใส่ยอดผักกูดลงไป ก็เดี๋ยวน้ำเดือด Kru~noo ก็จะใส่ปลาลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ Kru~noo แกงแค่มื้อเดียวเนาะ ก็เลยจะเป็นน้ำแกงที่แบบให้ขลุกขลิกหน่อยจะได้ไม่นี่ อันนี้คือส้ม ส้มจาก เขาเรียกว่ามะขามเปียกแล้ว Kru~noo อยากจะให้ชุ่มคอ Kru~noo ก็จะใส่ส้มจากเนี่ยค่ะ มะเฟือง จริงๆ มันคือมะเฟืองหวานนะคะ มันก็เลยไม่ได้เปรี้ยวมาก อันนี้ Kru~noo ใส่เม็ดบ๊วยที่เราดองไว้ทานนะคะ นี่ แล้วก็พอน้ำแกงน้ำซุปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ แล้วก็ยกหม้อเป็นอันเสร็จค่ะ เนี่ยนะคะ พอสลบสลบก็กินได้ค่ะ เพราะจริงๆ ผักกูดเขากินสด อันนี้ Kru~noo เตรียมที่จะทำ เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้นหอมไข่เจียวเนาะ พอดีบ้านไร่ณรงค์เพชรเขาให้ต้นหอม Kru~noo มาเนาะ จริงๆ ก็เหมือน เขาเรียกว่าต้นหอม ต้นหอมรถล้มใช่ไหม <laughs> แล้วก็โรยไปอย่างนี้เลยค่ะ ซึ่ง Kru~noo ก็เจียวกระเทียม แล้วก็เขาเรียกว่าทำต้นหอมให้สุกก่อนนะคะ แล้วเราค่อยโรยไข่ อันนี้ก็กลิ้งกระทะ แล้วก็พลิกลงมา น่าทานมากไหมคะ หอมมากเลย อยากให้มีกลิ่นหอมๆ ของไข่เจียวไปยังจมูกของเพื่อนๆ ทุกคนเลยนะคะ เสร็จแล้วตักใส่จาน แล้วก็เอาแกงส้มใส่จานนี้ จริงๆ ในท้องมีปลาเยอะมากเลยนะคะ มีไข่ปลาเยอะมาก มาทานด้วยกันค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะ